นี่ อันนี้มาอยู่ที่ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ นี่เด็กๆมาให้อาหารปลา แม่ไม้นะครับระเบีย ไว้ดู ปลา ก็ใครที่มานะครับ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับอย่าลืมอย่าลืม มาเลยตรงนี้ตรงนี้ ให้อาหารปลานะครับ
วันนี้มีพี่เลี้ยงเด็กมาด้วยนะครับ
มาครับ อันนี้เด็กๆน้อยวันนี้ นี่ครับปลาเต็มเลย
แต่พี่ว่าบ้านส้มก็อร่อยนะเคยกินนะ
อันนี้มีอะไรเนี่ยปลาดุกนะครับปลาดุกเผือกเต็มเลย
บอสเดี๋ยวพ่อไปฉี่แล้ว
นี่บิ๊ก มีนาให้อาหารปลาเหรอคะ มีนา อื้อหือ
อันนี้เอาอันใหม่ก็ได้นี่อันใหม่อยู่นี่ ปลาครับปลาครับปลาครับ ปลาครับไปปลาครับ
มีปลาอะไรบ้างปลาครับ
เราดูชุด หนอน
เก็บ
ได้อยู่ไหมได้อยู่ เดี๋ยวนี้เขาก็ใส่ชุดอีเที่ยวมานะ
น้องการทำอะไรครับ น้องการให้อาหารปลาสิการไหนปลาครับอ่ะ ครับอยู่ไหน มีเมื่อกี้มันว่ายลงไปแล้วปลาคาร์ฟอ่ะ
แล้วทำไมต้องใส่หมวกหล่อด้วยเนี่ย
เอาให้อาหารปลา โอ้โหนะครับ ใครที่มาวัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ อย่าลืมอย่าลืมมานะครับ ให้อาหารปลานะครับนี่ มี ปลาเต็มเลยนะครับ ไม่ใช่ปลาปลานะครับ อ๋อ เรามาดูนะครับปลานะครับโอ้โหตอนนี้ นี่นะครับดูความวุ่นวาย ของแต่ละคนนะครับ โอ้โห โยนไปไกลมาก นู่น บรรยากาศครับบริเวณ วัดพระพุทธบาทชนแดนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาครับด้านหน้า ก็จะมีอาหารปลาให้นะครับ ใครที่มาก็ ตรงนี้นะครับดู เราจะมีชูชีพ ให้นะครับ สำหรับสมมติใครเกิด อะไรขึ้นมานะครับวันนี้ อาหารปลาจะมีขนมปังนะครับ20อาหาร เม็ด20 บาทอันนี้จะเป็นขนมปังหมดแล้ว นี่ครับ
เก็บภาพ
<laughs> อันนี้น้องหมาก็กินนะครับขนมปัง มาเลยมาทางด้านข้างกันแล้วมาดูนะเต่าตอนนี้ไม่ออกมา นอนอยู่เลย โอ้ย ไม่ออกมาให้ชมเลยน้องเต่า
พี่บอสมาตรงนี้สิเห็นเต่าเลยอ่ะ
ไหนเต่ามีนา โอ้ลง พี่พันนัดแถมนะพันนัดแถมบอกว่า ให้นะครับ
พระแถม
พระแถม บอสไปเร็ว ขอบคุณครับด้วยบอสไปขอบคุณครับด้วย ตอนนี้ เราขึ้นมาดู รอยพระพุทธบาท ด้านบนนะครับของวัดหลวงพ่อทบ ระฆังระฆัง
ไม้ตีระฆังอยู่นู่น ไม้ระฆังอยู่ไหน
มาตีระฆังอยู่ฝั่งไหน ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งเดินไปค่อยๆเดินไป นี่ ตีระฆัง เอ๊ะกันมาอันแรกก่อน กันมาตีอันแรกก่อน ไป ตีไม่วิ่งนะครับเดินเดินเดินตีระฆัง อันนี้น้องไบร์ทกับแม่ไม้นะครับ ช้าๆหน่อยช้าๆรอด้วยช้าๆรอด้วย ไปดูฝั่งนู้น
ไปรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอวนน็อกรอบก่อน
มาเร็วเดินมาเร็ว มาตีฝั่งนี้เลยค่ะ
บอกเลยนะวัดไหนอ่ะเราจะได้มาเที่ยวกัน
มา โอ้โหดังมากค่ะ อันนี้เป็นการตีระฆังวัดพระพุทธบาทชนแดนครับด้านบนนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นรอย พระพุทธบาทนะครับ ด้านบนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันนะครับ นี่นะครับข้างบนเป็น รอยเท้านะครับ การปิดทอง รอยเท้านะครับ ฮะ
วันที่แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะได้อะไรนะครับ สาธุ